สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ณภาพรไหมสุรินทร์นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะพี่ๆค่ะ เป็นงานลายโบราณค่ะพี่ๆผืนนี้เป็นงานทอสามตะกอคัดเกรดพรีเมียมนะคะพี่ๆค่ะ เป็นลายโบราณ ลายตะขอโบราณนะคะ ท้องผ้าจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะพี่ๆค่ะ สวยมากนี่ค่ะ ทอตีเกลียวสองเส้นด้วยค่ะพี่ๆค่ะ งานทอตีเกลียวสองเส้น ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตร อบน้ำยาเคลือบเงาฆ่าเชื้อให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้เลย ในราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะมาชมเป็นผืนที่สองนะคะ เรายังอยู่ในงานสามตะกอลายโบราณค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ท้องผ้าสีดำสนิทนะคะพี่ๆค่ะทอตีเกลียวสองเส้นนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ชื่อลายลูกออสค่ะพี่ๆค่ะลายลูกออสขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตร อบน้ำยาเคลือบเงาฆ่าเชื้อให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ ผ้าหนาทอนแน่นมากๆค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กดสองแจ้งรับให้อ้วนได้เลยในราคา สองพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นผืนที่สามนะคะ เรายังอยู่ในงานลายโบราณค่ะผืนนี้ทอตีเกลียวสองเส้นเช่นกันค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะออกเป็นสีฟ้าเทานะคะพี่ๆค่ะเชิงบนล่างด้วยค่ะพี่ๆค่ะเชิงบนล่าง ตรงกลางนะคะ ท้องผ้าตรงกลางนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเอ่อลายร่างแห่นะคะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะพี่ๆค่ะหนึ่งคูณสองเมตร อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจกดสามแจ้งรับให้อ้วนได้เลยในราคา สองพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ผืนที่สี่นะคะ เรายังอยู่ในงานสามตะกอ เอ่อลายโบราณนะคะ ทอตีเกลียวสองเส้นค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้จะออกเป็นสีเทานะคะ สีเทาท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายผีเสื้อโบราณนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเชิงเดี่ยวเชิงล่างเชิงเดี่ยวนะคะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตร อบน้ำยาฆ่าเชื้อเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจกดสี่แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับผืนนี้นะคะ เป็นผืนที่ห้านะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานลายโบราณค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ทอตีเกลียวสองเส้นค่ะพี่ๆค่ะเชิงบนล่างค่ะ ผ้าหนาทอนแน่นมากๆค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายดอกราตรีค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตร อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ ท้องผ้าจะออกเป็นสีเขียวนะคะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจกดห้าแจ้งรับให้อ้วนได้เลยในราคา สองพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ เดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ